เจ้าตัวนี้คลาส D อีกตัวนะ แอมจีนตัวนี้มาถึงคอมพิวเตอร์ไม่มีนะครับเจ้า คลื่นสามเหลี่ยม sawtooth ก็เปลี่ยน แอล เอ็ม สามเก้าสาม ไปหนึ่งตัวแล้วก็ สัญญาณคอมพิวเตอร์อยู่ที่ ขาหนึ่งนี่นะ ไอ ซี ตัวนี้นะแล้วก็เปลี่ยนเฟสไปก็ใช้ได้เลย ตัวนี้ อาการที่ส่งมาถึงก็เป็นอย่างนี้เป็นของเพื่อนส่งมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะ นี่เราสายไฟเข้าไปหรือยังเอ่ย รถไฟ เข้าไปแล้วอ่ะติดแล้วนะตอนนี้ เครื่องเราติดมาแล้ว เดี๋ยวขยับกล้องก่อน ดูมุมสักแป๊บหนึ่ง ทีนี้เครื่องเราก็วัดดูเนี่ยมันมีแบบนี้มาแล้วก็มันพร้อมที่จะทำงานแล้วล่ะ เมื่อใส่เสร็จจับไปเรียบร้อยแล้วผมเตรียมมาทำให้หมดแล้วนะ เราจ่ายเสียงไปมันก็ดังเลยละ แต่ก่อนจะเสียงก็มือจับเนี่ย คือใส่เฟสแล้วไม่ร้อนไม่อะไรก็ปกติอ่ะต้องผ้าไฟผ้าอะไรครับ จะไปรอสิงใส่ก็น่าจะสมบูรณ์นะ ตอนนี้ก็มีส่งเสียงออกมาแล้ว ปกติมาแล้วนะ ซ่อมไม่ยากนะเจ้าคาตีเนี่ยทุกครั้งที่ทำคาตีหงาย ขึ้นมา จะประกอบด้วยอะไร เพื่อนๆช่วยคลายไฟทิ้งให้ด้วยนะครับเพราะบางคนไม่คลายไฟทิ้ง มันจะเพิ่มอาการให้เราทันทีฮะ โอเคเป็นอันจบ